เฮ้ย
พี่พอดคอมนี่รหัสอะไรอ่ะ ตั้งไว้ทำไมเนี่ยยุ่งยาก
ก็ตั้งไว้เผื่อคนแบบแกนี่ไง แล้วคอมแกอะ
เพื่อนมันยืมไปใช้อ่ะ ไม่คืนเลย พรุ่งนี้ก็ต้องส่งงานแล้วด้วย
เอามานี่ แล้วหยุดตั้งหลายวันทำไมไม่ทำอ่ะ
ก็ขี้เกียจไง เสร็จแล้วใช่ไหม
สั่งเหมือนคอมตัวเองเลยนะ
พี่ ถ้าจะจ้องขนาดนี้เนี่ย มาช่วยเอาไปทำเลยไหม
จ้องอะไร เปล่าซะหน่อย
พี่พอดไอ้ป่องนั้นกินได้ปะ
อืม อย่าให้เลอะเตียงล่ะ
เฮ้ย
ปั้นเฮ้ยทำไรอ่ะ
นี่พี่เขย่าไว้เหรอ เฮ้ย นี่พี่เอามีดขึ้นมาทำไมเนี่ย
ก็แกตะโกนอะไรเสียงดังล่ะ ก็คิดว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
พี่ เช็ดเงี้ยเช็ดเลย
แล้วตอนเปิดทำไมไม่ดูดีๆล่ะ
เอ้า แล้วใครจะไปรู้อ่ะ แล้วนั่นมองอะไรอ่ะ หันมานี่สิ โอ๊ย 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 อะไรของเขาวะ